รูปาพจรกุศลในพระธรรมสังคิณีปกรณ์ที่ 1ในพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ ในรูปาพจรกุศลนั้น พระผู้มีพระภาคตรัสจำแนกโดยมัคคภาวนาจิต พร้อมเจตสิกธรรม เป็นมโนกรรมภาวนามัย ที่สาธุชนมาอาศัยเจริญในสมถกรรมฐาน มีปฐวีกสิณเป็นต้น โดยลำดับแห่งภาวนาวิธีเพื่อเข้าไปถึงซึ่งรูปาพจรภพ ได้บรรลุมหรคตะ รูปาพจรฌานโดยจตุกนัยยะ และปัญจกนัยยะ ถึงซึ่งอัปปนา รูปาพจรฌานโดยจตุกนัยยะคือ ปฐมฌาน ความเพ่งทีแรกมละองค์ห้าคือ กามฉันทะ พยาบาท ถีนมิทธะ อุทธัจจะ กุกะกุจจะ วิจิกิจฉา ประกอบด้วยองค์ห้าคือ วิตกวิจารปีติ สุข เอกัคคตา ทุติยฌานความเพ่งที่สอง มละ วิตกวิจารเสีย คงแต่ องค์สามคือปีติ สุขเอกัคคตา ตติยฌาน ความเพ่งที่สาม มละปีติเสีย คงแต่องค์สองคือ สุขเอกัคคตา จตุตถฌานความเพ่งที่สี่ มละเสียมีองค์สองคืออุเบกขา เอกัคคตา รูปาพจรฌานโดยปัญจกนัยยะนั้น ปฐมฌานมีองค์คงตามที่ ทุติยฌาน สละวิตก อย่างเดียวมีองค์สี่คือ วิจารปีติสุขเอกัคคตา ตติยฌาน มละวิจารเสียมีองค์สามคือปีติ สุขเอกัคคตา จตุตถฌานมละปีติเสียมีองค์สองคือสุขเอกัคคตา ปัญจมฌาน มละสุขเสียมีองค์สองคือ อุเบกขา เอกัคคตา ใน มหรคตะ รูปาพจรธรรมนี้ พระผู้มีพระภาคตรัสจำแนกโดยภาวนาฉะนี้ วิธี ต่างโดยธรรมซึ่งเป็น อธิบดีสี่แล ความปฏิบัติและความตรัสรู้เป็นต้น พร้อมเจตสิกธรรม มีผัสสะและเวทนาเป็นต้น โดย วิตฐานนัยยะ เป็นมโนกรรมภาวนาใหม่ ถึงซึ่ง อัปปนาเป็นปัจจัยแด่ รูป ธาตุ สามารถ จะนำมาซึ่งความสุขตามภูมิแห่งตน สรุปลงว่าเป็นรูปาพจรกุศลด้วยประการฉะนี้